โอ้โหสูตรแม่งเอาเรื่องว่ะได้มาแล้ว682บาทนะครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองใช้สูตรโกง IMI 2020 ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งสูตรตัวนี้นะครับ จะเป็นสูตรสแกนสล็อตในเว็บ IMI ทุกค่ายเลยนะครับซึ่งในเว็บ IMI มีอยู่ทั้งหมด12ค่ายเลยนะครับ มีทุกค่ายทุกเกมนะครับสำหรับสูตรตัวนี้นะ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าสูตรตัวนี้นะครับไม่ได้ทำให้คุณแบบแตกแบบเวอร์วังอลังการนะครับแค่จะทำให้คุณมีโอกาสชนะนะครับอัตราชนะนะไม่จำเป็นต้องแตกมากนะขอให้ได้กำไรก็พอนะครับซึ่งแต่ละเกมมันจะบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างนี้ 100% นะครับ Express เล็กเน้นนะครับโอ้ Express นี่แปลว่าอะไรวะ ราชินีนางพญา สักอย่างนี่แหละนะจักรพรรดิราชินีของจักรพรรดิเหรอ ซึ่งสูตรตัวนี้นะครับสามารถนะครับ ช่วยคุณให้เล่นเกมใหม่ๆนะครับซึ่ง ในสล็อตเนี่ยมันจะมีเกมเยอะมากนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเล่นหลายเกมนะครับเล่นจะไม่กี่เกมนะค่ายใหญ่นะแต่เกมนี้ก็อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะครับก็ผมก็ไม่เคยเล่นนะแต่ว่าสูตรมันบอก 100% นะครับก็มาลองดูหน่อยนะ เรา bet 7.5 บาทก็พอนะผมจะ auto spin 100 ครั้งไปเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะ อะไร โอ้โห respin เลยเหรอ ลองดูนะครับ ถ้า 7.5 บาทโอ้โห super win ครับโอ้โหนี่แค่เข้าเกม <laughs> มาก็หมุนได้ตาเดียวเองนะครับหมุนได้ครั้งเดียวนะแตกเลยนะครับ แตก127 บาทนะครับ เอาก่อนครับเอาเลิกเอาชัยก่อนนะโอ้โหสูตรแม่งเอาเรื่องว่ะ เมื่อกี้สูตรบอกนะครับเกมนี้นะครับ 100% เลยนะครับ ผมไม่ขอมากนะ คืออยากให้เห็นว่ามันสามารถ ช่วยคุณให้มีอัตราการชนะมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปเล่นเกมมั่วๆอยู่นะ เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นนะแต่หน้าตามันคล้ายๆกับ Burning Pearl มากเลยนะครับ Burning Pearl นี่ปกติผมก็จะเล่นบ่อยอยู่มากนะเล่นบ่อยเหมือนกันแต่เกมนี้หน้าตาเหมือน มีซื้อ free spin ด้วยนะครับนี่ที่คำว่า power นะครับสามารถซื้อ free spin ได้นะ respin อีกแล้วนะครับถ้าได้ Express นะครับน่าจะเป็นราชินีนะราชินีของจักรพรรดิประมาณนั้นนะเห็นมีภาพจักรพรรดิจีนด้วยเท่าไหร่ครับโอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ไม่ต้องหมุนมากเลยนะเมื่อกี้เข้าเกมมานะครับสูตรบอก เกมนี้นะครับมีอัตราการชนะ 100% เลยนะครับผมก็คิดว่าขอแค่ได้กำไรก็พอนะเดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้โอ้โหพุ่งไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ ได้มา127แล้วนะนี่เดี๋ยวมาดูนะครับจะได้อีกเท่าไหร่นะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเลยนะโอ้โหราชินีนะเอ็กเพรสเล็กเน้นนะครับเล็กเน้นนี้ น่าจะแปลว่าการครองตำแหน่ง การยึดครองราชย์ของราชินีเหรอครองราชย์ของราชินีจักรพรรดินะเอาไม่รู้แปลว่าอะไรนะแต่ตอนนี้แตกแล้วนะเข้ามานะครับ โอรีสปินอีกครับโอ้โหจัดไปครับ ไปต่อ ได้อะไร ต่อไหม ว่าไงโอ้โห mega win ครับเย็ดเค โอ้โหผมนี่ยอมเลยนะนี่เกมนี้ไม่เคยเล่นนะครับเพราะว่าปกติจะเป็นเราจะเล่นแต่เกมดังๆนะเกมที่คนทั่วไปเล่นกันนะมีไม่กี่เกมเองนะครับเกมพวกนี้นะครับ ไม่เคยเล่นเลยนะเพราะว่าเราไม่คุ้นชินนะอย่างเกมเยอะมากนะ สูตรตัวนี้นะครับมาเปิดโอกาสให้เราเล่นเกมอื่นๆนะครับที่เราไม่รู้จักนะแต่ว่าโดยสูตรจะทำให้เราเลือกเกมได้โดยแบบไม่ต้องเลือกเกมมั่วๆนะนี่นะครับ Express เล็กเน้นนะครับแนะนำให้หาเกมที่แบบวิน 100% ไปเลยนะครับเอาให้แบบมั่นใจไปเลยนะ มันไม่ได้จะทำให้คุณแตกแบบ แตกเวอร์นะไม่ใช่แตกมากๆนะครับมันเป็นแค่ บอกอัตราการชนะนะครับที่จะได้กำไรนะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็อยู่ที่เกมด้วยนะ โอ้682นะครับสวยงามมากนะเมื่อกี้บวกกับ127นะก็800นะครับใครที่สนใจนะครับสูตรโกงสล็อต IMI 2020 ตัวนี้นะครับสามารถทักแชทเพจมาได้เลยนะครับหรือแอดไลน์นะครับ